ท่าน ปลัดอาวุโส ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองท่านหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่น พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์สารวัตรผู้ช่วย พี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสม.แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กับผมนายกองโทดร.กิตวิชัย ไชยพรศิรินายอำเภอพุทธมณฑล นะครับรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์ชวนไปใช้สิทธิเลือกตั้ง หรือ Big Day ในวันนี้ อำเภอพุทธมณฑลมีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด 48 หน่วย เรามีความพร้อมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องสถานที่ อุปกรณ์บุคลากร ซึ่งเมื่อ2วันที่แล้วนะครับพวกเราหลายๆคน ก็ได้มาเข้ารับการอบรมนะครับ ที่พวกเรามีหน้าที่รับผิดชอบเป็นคณะกรรมการ ประจำหน่วยเลือกตั้งหรือกปน.นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยซึ่งกปน.นะครับที่เรามาอบรมเมื่อ2วันที่แล้วนะครับก็มีหน้าที่เกี่ยวกับการออกเสียงเลือกตั้งนะครับแล้วก็นับคะแนนในหน่วยเลือกตั้งนั้นๆส่วนรปภ.นะครับก็มีหน้าที่ในการรักษาความปลอดภัยและ สนับสนุนการปฏิบัติงานของกปน.วันนี้ที่พวกเรามารวมใจเป็นหนึ่งนะครับรวมใจกันหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็เพื่อ รณรงค์กระตุ้นให้พี่น้องประชาชนชาวอำเภอพุทธมณฑลนะครับได้ตระหนักถึง นะครับความสำคัญของการ ออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งนะครับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ 4 วันที่ 14 นะครับพฤษภาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 17.00 น.นะครับการดำเนินการในวันนี้ซึ่งนะครับเราดำเนินการโดยต่อเนื่องมาตลอด
ยังไม่ออกเลยเนี่ยอยู่หน้าอำเภอเ
โดยท่าน หัวหน้าส่วนราชการท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านและพี่น้องอสมเราก็ดำเนินการในการประชาสัมพันธ์ในการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งมาโดยตลอดนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมีรถประชาสัมพันธ์ของสำนักงานกกต.จังหวัดเราก็จะมีพวกเราที่จะเดินรณรงค์ไปแต่ละที่แต่ละที่นะครับหลังจากนี้เราก็จะไปเคาะประตูบ้านพี่น้องประชาชนนะครับไปบอกไปกล่าวนะครับไปสร้างความรู้ความเข้าใจในการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับพวกเราก็นายอำเภอก็ขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่มารวมใจเพื่อประชาธิปไตยในวันนี้นะครับขอบคุณผู้เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับที่จัดงานที่ดีๆนี้ขึ้นนะครับเพื่อบ้านเพื่อเมือง ประชาธิปไตยสร้างได้ด้วยมือเรานะครับเลือกคนที่รัก เลือกพรรคที่ใช่ ประชาธิปไตยอยู่ในมือเรา บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขออนุญาตเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์เชิญชวนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งบิ๊กเดย์ณบัดนี้ขอกราบขอบพระคุณครับ
ใช้สิทธิ์ซื้อสิทธิ์ขายเสียงมีความผิดเรา
ข้างหน้า
ข้างหน้า
ข้างหน้า โอ้
เฮ้ยอย่าดมให้นายนะ อย่าดมให้นาย เออ
ตัด
ถ้าพี่พึ่งไม่ไปผมก็ไม่ไปเอาจริงอ่ะ
หาน้ำเย็นไว้เตรียมน้ำเย็นไว้ เรา
ทีมงานอำเภอพุทธมณฑลนะครับในการรณรงค์ เชิญชวนท่านออกไปใช้สิทธิ์นะครับ เลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับ